คราวนี้มาดูเรื่องราวของบทที่ 3 กันบ้างนะครับ บทที่3เนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของการวางผังการวิจัยซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับว่าเราจะวิจัยครั้งนี้เนี่ยนะครับมีประชากรอย่างไร สุ่มตัวอย่างจากที่ไหนนะครับ และ สมมุติฐานที่เรามีเนี่ยนะครับ จะต้องใช้สถิติอะไรเป็นตัววิเคราะห์นะครับ แล้วเราจะ ก่อนที่จะวิเคราะห์เนี่ยจะต้องเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นหัวใจหลักของมันเนี่ยนะครับจะถูกแบ่งเป็นทั้งหมดนะฮะอยู่ 6 ส่วนนะครับ ก็คือเรื่องของการวิจัยที่เราทำเนี่ยนะครับเป็นประเภทไหนนะครับ แล้วก็ส่วนที่2นะฮะ ประชากรที่เราจะทำการวิจัยเนี่ยนะครับ เป็นอย่างไรนะฮะเก็บอย่างไรนะครับ มาจากที่ไหนนะฮะจำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวแปรที่เรามีเนี่ยนะครับเราต้องวัดอย่างไรนะครับ เสร็จแล้วนะครับในส่วนที่4เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลครับ เราจะเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยแบบไหนนะครับที่เหมาะสมที่สุด และก็ส่วนที่5นะครับเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล เราจะใช้นะครับ สถิติ อย่างไรอะไรนะครับ หรือแนวการวิเคราะห์แบบไหนนะครับ ซึ่งก็ต้องกล่าวกันต่อไปและส่วนที่6นะฮะก็คือผลการศึกษานะครับทั้งหมดแล้ว 6 ส่วนก็จะประกอบกันอยู่ในส่วนของบทที่3นะครับ อันนี้ก็คือ ในส่วนที่เกี่ยวข้องบทที่3นะครับ